เออโชว์ตัวหน่อย เออกระโดดให้เห็นหน่อยสิไปไหนแล้วเรา โอ้ยกระโดดนู่นเลย นู่นกระโดดนู่นแล้วเนกระโดดขึ้นมานู่นแล้ว เออขึ้นมาให้เห็นตัวหน่อย เป็นดาราหน้ากล้องให้หน่อยสิ เร็ว ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปแล้วเหรอ ออกมาให้เห็นตัวหน่อยเร็วออกมาให้เห็นตัวหน่อยสิ อย่าแอบอย่าแอบ โชว์ให้เห็นหน่อยโชว์ความหล่อหน่อย เร็ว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  มองไม่เห็นเลย มือหน่อยเร็วโบกมือหน่อย เอ้ยขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น ขึ้นไปข้างสูงแล้ว มันกินผลไม้ป่าเนาะ เออนั่นนั่งอยู่นู้น นั่งอยู่ยอดไม้นะเห็นอยู่ โบกมือหน่อยโบกมือหน่อยเร็วเจ้าลิงน้อย โบกมือให้หน่อยโบกมือหน่อยเร็วโบกมือหน่อย โบกมือหน่อยสิ มันไกลลิบลับเลยนี่มองไม่ค่อยเห็นนี่เออนั้น เออ โบกมือหน่อยโบกมือหน่อยเลย นั่งจ้องมอง ผลไม้ป่า มันมากันหลายตัวแต่ว่าเห็นตัวเดียวมันหลบไปข้างในนู้น เออเห็นมันมาหลายตัวแต่ว่ามันหลบไปข้างในเห็นอยู่ตัวเดียว ป่า นะ มันมากันหลายตัวแต่ว่าเห็นตัวเดียว มันหลบ เลยนั้น เออนั่งอยู่ยอดไม้เลยมัน เห็นไหม เพื่อนเพื่อนไปไหนหมดแล้วไอ้ตัวเล็กทำไมมาอยู่เหลือตัวเดียว เพื่อนมันหลบเข้าไปในข้างใน อันนี้โชว์ตัว เออเจ้าลิงแสมหางยาว เป็นดาราหน้ากล้องอืม เพื่อนมันหลบเข้าไปข้างในมันอายหรือยังไงไม่ยอมให้ออกมาให้เห็นตัวเลย มันมากันหลายตัวมากเลยแต่ว่าเห็นตัวนี้ตัวเดียว เออ แน่นขยับตัวแล้ว เป็นดาราหน้ากล้อง มันมากันหลายตัวแต่ว่าเห็นตัวนี้ตัวเดียวตัวอื่นๆมันเข้าไปข้างในมองไม่เห็นมัน มันไปหลบ แต่ตัวนี้มอง ตัวนี้ออกมาให้เห็นตัว เออ กระลิงหรือว่าค่างค่างหรือว่าลิงแสมวะ เออเราก็ดูไม่ค่อยออกเลยเนาะต้องไปส่องดูอีกทีนึงว่า เป็นลิงแสมหรือว่าค่าง น่าจะลิงแสมมากกว่าตัวเล็กๆเนาะ กล้องก็ไม่นิ่งเลยอ่ะ เฮ้ย นี่ อยู่นี่เพื่อนมันอยู่นี่เต็มเลย หลายตัวเลยลิงแสมทั้งนั้นเลย ก็นึกว่ามันไปหลบ ไปที่ไหน มองไม่เห็นมัน อยู่นี่เป็นกลุ่มเลย มันมาหากินผลไม้ป่า เออเนาะ มันจะมานานๆโผล่มาทีหนึ่งมันอยู่ในป่าลึก นั่น ลิงแสม ลิงแสมละนี่ไม่ใช่ค่างลิงแสมตัวเล็กๆเยอะ เออ มันมาตอนเย็นๆเดี๋ยวมืดๆมันก็เข้าป่าลึกเข้าไปนอนหาที่นอนของมัน แต่ช่วงที่ฝนตกหนักไม่รู้ว่ามันไปหลบกันที่ไหนเนาะ ช่วงที่มีน้ำท่วมอ่ะ เพิ่งเพิ่งจะเห็นมันโผล่มาวันนี้ ไม่รู้ว่ามันโผล่มาหลายวันหรือเปล่าเราเพิ่งมาเหมือนกันเพิ่งมาเจอมันวันนี้ เออลิงแสมกลุ่มเนี้ยเยอะ ประมาณยี่สิบกว่าตัวนะฝูงเนี้ย แต่ว่าที่เห็นนี่สามสี่ตัว กลุ่มมันไปอยู่ไหนไม่รู้ ข้างในแล้วน่าจะอยู่ข้างใน มันแอบซ่อน เนี่ย มันมากินยอดมันมากินดอก อันนี้ อันนี้ต้นอะไรกระถินนรงค์เหรอ ต้นอะไรกระถินนรงค์ไหม ตกเหลืองๆอ่ะ เออมันมากินยอดไม้มันกินใบไม้กินดอก เห็นมันกินยอด นะหลายตัวเลยนะเห็นมันกินยอดดอก นี่ก็มีตรงนี้ก็มีนี่ แต่ว่ามันมันบังมันซ่อน ใบไม้บัง แต่นี่เห็นชัดเลย อืมเห็นชัดเลยตรงนี้ สี่ตัวห้าตัวนั่งอยู่นะ